ก็โอเคครับมาแล้วครับนี่เลยครับท่านผู้ชม Wild Wave Go นะครับผมก็กลับมาย้ำนะผมเคยเล่นไปแล้วนะเกมเนี้ยแต่ว่าคนละ wave กันนะก็มาลอง wave นี้มั่งว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะมีงบอยู่ที่ 2,300 ครับไปดูหน้าเกมกันเลยไม่รอช้าแล้ว คำเตือนกันก่อนเลยครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับรับชมเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นพอนะท่านผู้ชมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะวันนี้ซื้อ free spin ที่เท่าไหร่ดีมาดูกันก่อนดูอัตราการ bet กันก่อนดีกว่าลืมไปนะเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย A ถึง 10 ถูกสุดนะครับนี่ครับแต่อำเภอแพงสุดละ โอเค Y ครับตัวนี้ครับ scepter นี่นะครับตานายอำเภอนะตาดาวเนี่ยผมขอเรียกเป็นตานายอำเภอแล้วกันได้ free spin 4 ครั้งมา2 ดวง 3 ดวงนี่8เลยอ่ะ ใครเคยได้มั้งหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเคยนะที่เอาที่ผ่านมาโอเคครับ ซื้อเท่าไหร่ดีอ่ะ 1,200 มาเลยไหมโอเค 1,200 เลยไหมพูดมากนะเรียกว่าจะซื้อ600อ่ะ พูดมากผมซื้อสัก 1,200 เลย ไปดูว่าผมจะเป็นยังไงนะผู้ชม ไปดูเลยมีเฮมีฮาเปล่าวะ ไปดูเลยครับ8 ครั้ง มา 1,200 นะ เฮ้ยอย่านะเว้ยโอ้โหวายมาทีแรก แล้วก็หายเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มาว่ะตาในอำเภอ นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห 1,200 นะเว้ย เอาละครับวายมา3 ตัวท่านผู้ชม เอ้ยมาตำแหน่งเด็ดๆหน่อยเว้ย เอาสักทีนึงแล้วแพงด้วย เมกาครับโอ้โหผู้หญิงมา360โอ้โหดาววายมันทับกันตรงนี้ไปแล้ว โอ้โหเหลืออีก2 ครั้งไหวไหมเนี่ย โอ้ย อำเภอมาพอ อำเภอมาด้วย แล้วแตกด้วยไหมไม่แตกโอ้โหเป็นเสียงกิ่ง free spin ผมก็เรียบร้อยโอ้ยเห็นตัวแพงมาอยากได้ โอ้โหท่านผู้ชมดูดิ วายมาเพิ่มแล้ว อีก2 ทีนี่ขอนะ ขอครับขอผม ปัง โอ้โหมึง อำเภอมา วายไม่สนโอ้โหวายมา อำเภอมาด้วยดิ ปังครับโอ้โหบางไปหน่อยว่ะ แตกว่ะ720มาขอทีนี้แหละท่านผู้ชม โห ตัว A ครับ น่าจะเป็นตัวแพงนะ724ว่ะ ได้ไป 2,000 กว่าว่ะ โหมาขนาดนี้ได้ 2,000 กว่าเย็ดเคเลยครับ ซื้อ 1,200 นะ อะไรไป800เอา เกลือหรือเปล่าวะทีเนี้ยลองอีกทีอะท่านผู้ชม ผมกลัวโคตรโคตรกลัวเกลือเลยอะรอบเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรอะ ซื้อ 1,200 นะลงทุนเท่ากับลงทุนไป400มีกำไรอยู่800นะกี้นี้นะท่านผู้ชม โหยวายมาโคตรหน้าแตกเลย โอ้ไม่อยากจะร้องท่านผู้ชมมันมาทีแรกมันก็หาย นายอำเภอไม่มาอีก เอา 1,200 นะเว้ย 1,200 นะเว้ย เอาแล้วผมเริ่มแล้ว เหลืออีก3 ครั้ง ผมเกลือแล้วผมว่านะ คิดไว้ไม่มีผิด แม่อำเภอไม่มาช่วยตาย ตายแล้ว อำเภอมาแล้วไปหน้าอำเภอแล้วครับผมเหลืออีก4 ครั้งมา5 ครั้งเว้ย ขอหน่อยนะ เข้าทุนก็ประสบความสำเร็จแล้วผมว่าเกมเนี้ย ดูดิ โอ้โหวายมา จะมาซ้อนกันทำไมวะ ดูดิ โอ้โหตายห่าแล้วกู ว่าแล้ว 1,200เลขสวยนะครับได้120เย็ดกูด เย็ดแค่ ขออภัยในคำหยาบหลุดด้วยโหโคตรเลยบอกแล้วเกลือ ขาดทุนดีครับเลยอีกครั้งนะท่านผู้ชมนะมาอีก 1,200 มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรียกตั้งใจมาแค่600นะท่านผู้ชม เหตุการณ์มันพาไปนะครับเอาซื้อ 1,200 มา3 ครั้งแล้วอ่ะ จะได้จะเสียไงก็ลงนะคลิปนี้ท่านผู้ชม มา เดี๋ยวจะว่าวายเว็บโก ทำไมมีแต่ได้ ผมนี่แหละ คนแรกที่ลงก็เสียนี่แหละมาครับผม โหดาวอีกแล้ว เอาละดาวมาอีกแล้วดาวแม่งมาทุกรอบเลยว่ะ เด็ดเค ไปตื่นเต้นกับมึงแล้ว มาแล้วมันวืดไงมันว่าวไงท่านผู้ชม อ่ะ8 ครั้ง วายอย่างเงี้ยมาสวย โอ้โหถ้านามเพลิงมาอีกแล้วพวกมีเฮว่ะตรงเนี้ย จริงๆ มันไม่มาครับวาย2 ตัวแล้ว โอ้โห ขอกำไรรอบนี้หน่อยวายมา2 ตัวเลย มา แถวเด็ดๆดิ มาลุมอยู่ซ้ายมือเนี่ยแจ๋ว มา ปังครับเรียบร้อย เอาละวุ้ย กำไรละทีเนี้ยนอนเนาะ ผมดูเลยนะเพราะว่าผมไม่ต่อแล้ว3 ครั้งแล้ว โอ้ยเงินวิ่งช้าเหลือเกินจะเท่าไหร่วะ โอ้ยไม่ไหวว่านานนะผู้ชม ปังครับ720โอ้โหตัวบางนี่หว่า ปังอีกแก ไม่ปังเหรอไม่ปังเหรอ อีก2 ครั้ง3 ครั้งขอกำไรหน่อยเอาหวายมาดิครับ ท่านผู้ชม ถ้า2 ครั้งนี้ตัวนั้นหนามานะเด็ดๆมานะ ผมว่ามีแตกถึงครึ่งหมื่นอะ โอเคไปดูเลยนะมาดูกันอีก2 ครั้งเนี่ย โอ้โหบางว่ะ มันบางว่ะ โอ้โหเย็ดเค มา โอ้โหมันมีแค่นี้เหรอวะ ผู้หญิงอะแต่มันบาง โอเคถือว่ามีกำไรนะผู้ชมนะกลับมาย้ำคลิปนี้นะ เว็บนี้ก็โอเคอยู่นะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะบางไปหน่อยนะโอเคครับผมมีกำไรที่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูเลยนะ ได้นี้ได้1,047 บาทนะผู้ชม โอเครอบนี้ก็มีกำไรละ ไปดูเลยรวมเบ็ดเสร็จรวมยอดเลยท่านผู้ชม ก็ 3,500 ท่านผู้ชมมีงบมา 2,000 กว่านะมีกำไรอยู่ที่ 1,000 กว่าบาทอีกแล้วกลับมานะเพราะว่าโดน แรกๆทุกทีอ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมสวัสดีครับ